เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อาสาสมัครหน่วยกู้ภัย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงกระจายกำลังเข้าระงับเพลิงในจุดที่ยังลุกไหม้อยู่ ภายในโรงงานกระดาษทิชชู่ตำบลบัวลอยอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี เพราะว่าแม้จะควบคุมเพลิงส่วนใหญ่เอาไว้ได้แล้ว แต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ บางจุดที่มีกระดาษเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ยังพบว่ามีกลุ่มควันและความร้อนลุกไหม้เป็นจุดๆอยู่ ก็ทำให้ภารกิจการค้นหาผู้สูญหายยังไม่พบอีก2คนซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องทำการปรับแผนโดยใช้เครื่องจักรเข้าไปเคลียร์พื้นที่ในจุดที่อาคารพังถล่มลงมาค่ะ
การค้นหาเนี่ยก็คือถ้า ยังมีความสุ่มเสี่ยงเนี่ยเราก็ยังต้อง ประเมินก่อนนะครับก่อนที่จะเข้า วันนี้ในภาพใหญ่ก็คือเราจะ ดำเนินการดับไฟให้สนิทนะครับ แล้วก็ ดูแลเรื่องของโครงสร้างที่จะเข้าไปนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะต้องเอาแมคโครเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องโครงสร้างของอาคารเนี่ยสำคัญ เราก็จะ ดูแลความปลอดภัยแล้วก็ ต้องมีการประเมินกันก่อนนะครับ แล้วก็ขณะนี้น่าจะทั้งวันที่เราจะต้องมาเคลียร์ในพื้นที่นะครับ
ขณะที่วันนี้กระทรวงอุตสาหกรรมนำเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบโรงงานว่าประกอบกิจการตามที่ขออนุญาตไว้กับอุตสาหกรรมจังหวัดสระบุรีหรือไม่ รวมถึงมาตรการความปลอดภัยและแผนผังโรงงาน เบื้องต้นพบว่าโรงงานมีการติดตั้งระบบระงับอัคคีภัยค่ะ
ในเบื้องต้นก็ เท่าที่บอกก็คือ1โรงงานก็มีการป้องกัน มีไฟปั๊มมีไฟปั๊มเฮาส์ที่ดีนะครับ ส่วนข้างในเรายังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าด้านนอกเนื่องจากโรงงานเป็นโรงงานขนาดใหญ่แล้วก็ตั้งมานานนะครับตั้งมานานแล้วก็น่าจะมีการป้องกันที่ดีเท่าที่ดูจากภายนอกนะครับ
เบื้องต้นอุตสาหกรรมจังหวัดสระบุรีได้ออกคำสั่งตามมาตรา 39 พรบโรงงานให้โรงงานหยุดประกอบกิจการทั้งหมดจนกว่าจะปรับปรุงแล้วเสร็จและเอาเศษวัสดุจากเหตุไฟไหม้ออกไปกำจัดบำบัดตามหลักวิชาการโดยจะต้องส่งแผนการดำเนินงานทั้งหมดให้กับอุตสาหกรรมจังหวัดพิจารณาก่อนดำเนินการค่ะ